เทศฝรั่งเศสตรวจโควิดฟรีค่ะ
Véronique Gaglione avec Sylvain.
ต่อคิวกับสถานทูตต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกับสถานทูตต้องมี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Bienvenue sur ma chaîne YouTube ชะนีมีชีส ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของชะนีมีชีสนะคะ ภาษาฝรั่งเศสบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวอีแม่จะลืม เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็จะเน้นพูดภาษาไทยกับลูก ไม่ค่อยได้พูดภาษาฝรั่งเศสเลย วันนี้นะคะก็มาอัปเดตสถานการณ์โควิดในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะผู้ติดเชื้อที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาจนถึงวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สามเนี่ย ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณ สามพัน รายค่ะ ก็เฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่งพัน คน แต่จริงๆแล้วนะคะ ตามสถิติเนี่ยเขาบอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือจากวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าร้อยห้าสิบ กว่าคนค่ะ ก็อันนะก็ยังมีผู้ติดเชื้อเยอะอยู่ แต่อยากจะบอกว่าที่มีปริมาณผู้ติดเชื้อมากขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้นะคะ ตรวจโควิดฟรีค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการนะคะ ก็สามารถไปต่อคิวตรวจที่แลบได้หรือว่าไปตรวจที่จุดบริการได้นะคะสำหรับยอดผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ อยู่ในหลักสิบนะคะ ไม่ถึงหลักร้อยค่ะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้สูงนะคะ เป็นตัวเลข ผู้เสียชีวิตที่คงที่แบบนี้นะคะ มาเดือน สอง เดือนแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยสหภาพยุโรปค่ะ ก็อัปเดตรายชื่อประเทศที่อนุญาตให้เข้าสหภาพยุโรปและเขตเชงเก้นได้นะคะ ข่าวดีก็คือประเทศไทยยังอยู่ใน list นั้นค่ะ แต่ข่าวร้ายก็ไม่ใช่ข่าวร้ายนะคะ ก็เป็นข่าวที่เออก็ข่าวเดิมๆนั่นแหละ ประมาณว่าออกจากไทยอ่ะมันง่าย แต่กลับเข้าไทยอ่ะมันยาก เพราะว่ายังต้องต่อคิวกับสถานทูต ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกับสถานทูต ต้องมีใบรับรองจากสถานทูต และต้องกักตัว สิบสี่ วันเมื่อถึงเมืองไทยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องเคารพกฎนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โควิดระบาดในเมืองไทยเพิ่มขึ้นนะคะ รายชื่อที่สหภาพยุโรปปรับใหม่เนี่ยก็ลบ สาม ประเทศออกนะคะ เนื่องจากว่ามีอัตราการระบาดของโควิด สิบเก้า มากขึ้นนะนะคะ ทีนี้เนี่ยอีแม่อยู่บ้านก็ทำอะไรล่ะ ดูข่าวค่ะ
Nouvelle municipalité ont Véronique Gaglione avec Sylvain Doba.
ข่าวมันน่าสนใจเนาะ เนื้อหาข่าวค่ะไม่ได้เกี่ยวกับผู้ประกาศข่าวเลย แต่ผู้ประกาศข่าวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ข่าวน่าสนใจมากขึ้นที่ทำให้อีแม่ติดตามทุกวัน ใจชุ่มใจชื่นมาก เป็นความลับของเรานะคะ อย่าบอกสามี มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง ดูข่าวเครียด มีนักข่าวหล่อๆ มันก็ชุ่มชื่นใจ อีแม่สนใจแต่เนื้อหาข่าวค่ะ สาบานสาบานว่าหน้าหล่อๆของนักข่าวนั้นไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะเนื้อหาข่าวล้วนๆค่ะ อุ๊ย นักข่าวมาอีกแล้ว อุ๊ย มือมันเผลอค่ะ เพราะเนื้อหาข่าวล้วนๆค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ประเทศฝรั่งเศสในที่สุดก็ตื่นตัวบูมค่ะ ที่ประกาศอนุญาตให้เมืองต่างๆ หรือว่าจังหวัดต่างๆเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจออกออกกฎออกกฎให้ประชาชนนั้นใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะก็คือตามท้องถนนต่างๆ หรือในพื้นที่ตลาดนะคะ แต่ไม่ใช่ทั่วทั้งประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอัปเดตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี หกสิบเก้า เมืองด้วยกันนะคะ ในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสเขตโพ้นทะเลนะคะ ที่บังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะนะคะ แต่บางเมืองเนี่ยเขาก็บังคับให้ใส่เฉพาะในพื้นที่ตลาด บางเมืองเนี่ยก็บังคับให้ใส่ในบางพื้นที่ของท้องถนนนะคะ ที่มีการสัญจรการเดินไปมาเป็นเหมือนถนนคนเดินนะคะ หรือบางเมืองนะคะก็ทุกท้องถนนเมื่อออกนอกบ้านเข้าสู่ในตัวเมืองปั๊บก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเลยถ้าอย่างอันนี้นะคะก็คือเป็นแผนที่ที่อัปเดตเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมนะคะว่ามีเมืองไหนบ้างในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็ตามจุดต่างๆนะคะ มีทั้งเหนือใต้ออกตกของประเทศฝรั่งเศสนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าเมืองที่คุณอยู่นั้นเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่านะคะ ก็ไปติดตามได้ที่เพจของ Chanee Mee Cheese นะคะ ก็ได้สรุปไว้ให้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเมืองไหนที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็แน่นอนค่ะ เมื่อเขาออกกฎมานะคะ มันก็ต้องมีค่าปรับสำหรับคนที่ฝ่าฝืนค่ะ ในบางเมืองเนี่ยเขาจะเริ่มปรับที่ สามสิบแปด ยูโรค่ะ แต่ในบางเมืองเนี่ยเขาก็เริ่มปรับเลยค่ะที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูโรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกจากบ้านนะคะก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยค่ะ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะที่น่าสนใจนะคะอีกข่าวหนึ่งนั่นก็คือข่าวที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นให้ตรวจโควิดนะคะ พี ซี อาร์ test ฟรี ดูแถวที่ประชาชนไปเข้าคิวเพื่อที่จะตรวจกันค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ ซึ่งสามารถไปตรวจที่จุดบริการหรือที่แลบก็ได้นะคะทำไมช่วงนี้ถึงมีคนตรวจเยอะ เพราะว่ามันคือหน้าร้อนค่ะ เป็นช่วงที่คนฝรั่งเศสเขาท่องเที่ยวกัน และตอนนี้นะคะในยุโรปเนี่ยก็แบบเออ grand opening นะคะ ประชาชน European ก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะคะ ในส่วนใหญ่นะคะ จะมีบางประเทศที่ยังปิดอยู่ยังไม่ให้คนฝรั่งเศสเข้า แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ อย่างวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่แม่แชร์ว่าเออไปช้อปปิ้งมาเนี่ยตอนที่ไปช้อปปิ้งที่เมืองกานเซอร์แมนนะคะ ซึ่งใกล้ๆกับเมืองนีสค่ะ ก็ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวจากในยุโรปนะคะ มาเที่ยวกันเต็มค่ะ มีทั้งแบบเออสเปน โปรตุเกส อิตาลี เยอรมัน และคนอังกฤษค่ะ มาเที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ แล้วก็วิดีโอนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณสถานทูตไทยในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ แจกหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งทางสถานทูตไทยเนี่ยก็ร่วมกับปตทสผนะ คนไทยที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อยากได้หน้ากากผ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามข่าวจากเพจของสถานทูตได้นะคะ แล้วก็สามารถไปลงชื่อในฟอร์มนะคะ เพื่อที่จะขอหน้ากากแบบนี้ได้นะคะ นี่นะคะ เปิดให้ดูเป็นหน้ากากผ้าเนาะ จึ๊บ มี หน้ากากเป็นผ้าดิบแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสองชั้นนี่ ดีเลยปะดา รอดค่ะ เดี๋ยวก็จะซักแล้วก็เอาไปใช้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางสถานทูตไทยมากนะคะ ที่ดูแลคนไทยในต่างประเทศนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อๆไปของอีแม่และดานี่สีสมรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ